รัฐบาลไทย วันพรุ่งนี้นะแม่นะพรุ่งนี้มะรืนนี่แหละ แล้วกันนะนับก่อน อ่ะใช่พรุ่งนี้มะรืนน้องจะปล่อยรัฐบาลไทยนะแม่นะพรุ่งนี้มะรืนจะปล่อยรัฐบาลไทยในกลุ่มก่อนนะคะส่วนหน้าไลฟ์สดน่าจะปล่อยประมาณ25ประมาณนั้นเลยค่ะที่บ้านมี2เหรียญเลยค่ะสาธุค่ะพี่กัลยาค่ะมีรุ่นสีทอง2องค์โอ้โหใครมีสีทองนี่คือปังที่สุดแล้วแม่ใครได้สีทองไปสามารถขอโชคลาภได้เลยนะเพราะว่าปู่ที่หนูจะสร้างหรือปู่ที่อยู่กับเราอ่ะ เป็นองค์ที่เน้นในด้านของโชคลาภและการเงินเน้นในด้านของโชคลาภและการเงิน คือหนูจะพูดอย่างนี้นะหลายคนมาขอเรื่องการงานสำเร็จบ้างแต่น้อยแต่ขอเรื่องโชคลาภการเงิน ค้าขายอย่างเงี้ย ปัง อันนี้จริงนะแม่นะหนูพูดจริงไม่ได้อวย เคยเข้ากลุ่มแม่ขอบคุณมากๆนะคะใครจะเข้า VP ตลอดชีพ299บาททักไลน์ที่ปักหมุดเลยนะหนูขออีก3คนนะแม่หนูปิดไลฟ์ใครมีสีทองจุดขอได้เลยค่ะใครมีสีทองแล้วมีธูปนะจุดขอได้เลยบอกปู่ได้เลย ขอปู่ได้เลยขอโชคลาภปู่ได้เลยนะคะบางทีขอเองก็ได้นะ เพราะว่ามันมีรีวิวลูกค้าจุดขอธูปอะเยอะมากนะจุดจากธูปอะนะก็ได้132ก็ได้3ตัวตรงก็มี3ตัวโต๊ดก็มี2ตัวก็มีเนาะ ได้เลยค่ะอ่ะขอบคุณนะคะปังขอบคุณพี่กัลยามากเลยอยากได้เหรียญปู่ น้องยังไม่ก็น้องมีรุ่นอนันตทรัพย์แม่จะเอาไหมอ่ะรุ่นอนันตทรัพย์ ถ้าแม่จะเอารุ่นอนันตทรัพย์ แม่ทักไลน์ที่ปักหมุดได้ค่ะน้องให้บูชาในราคา288 บาท อนันตทรัพย์นะแม่นะเป็นรุ่นอนันตทรัพย์สีดำค่ะน้องไม่มีรูปอะ น้องไม่ได้หยิบมา ไม่เอา ใครจะบูชาอนันตทรัพย์ทักไปในไลน์ที่ปักหมุด188 บาทนะ ขอ188 บาทพอค่ะหนูจะไปทำบุญ มีอยู่ไม่กี่เหรียญหรอกแม่ ถูกกับเขาด้วยใครถูกยินดีด้วยนะใครถูกยินดีด้วยนะคะสีทองกับสีดำต่างกันอย่างไร สีทองเป็นเหรียญรุ่นแรกที่หนูทำสีทองนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่หนูจะสร้างรุ่นนี้อาจารย์ ตั้งชื่อรุ่นว่ารวยมหารวยนะคะส่วนรุ่นที่เป็นสีดำคือรุ่นอนันตทรัพย์นะคะคือรุ่นอนันตทรัพย์ ต่างกันตรงนี้ค่ะต่างกันที่ชื่อรุ่นค่ะแต่คือองค์ปู่อนันตนาคราชเหมือนกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะหนูจะบอกว่า VIP เก่าเราไม่ได้ดึงใหม่นะคะแม่นะใครที่เคยบูชาไปแล้วแล้วจะขอกลับเข้าใหม่เราไม่ได้ดึงใหม่ค่ะแล้วใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP 299 บาทตลอดชีพทักไลน์ที่ปักหมุดหนูรับอีก3คนนะแม่ก่อนจะปิดไลฟ์นะคะแล้วก็ใครอยากได้เหรียญหนึ่งเปิดให้บูชาในราคา188 บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะคะแถมธูปให้ด้วย188 บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะคะ188 บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่งใครอยากบูชาทักไลน์ที่ปักหมุดเลยตอนนี้สีทองไม่มีนะมีเป็นสีดำรุ่นอนันตทรัพย์นะคะ มีทุกรุ่นเลยค่ะ <laughs> มีทอง3เหรียญใครได้มีรุ่นแรกแล้วอะขอพรปู่นะบางคนมีของดีอยู่กับมือกับตัวก็ไม่ได้ขอพรหนึ่งเนี่ยหยิบท่านมาขอพรในไลฟ์เนี่ย2 งวดแล้วนะคะงวดหน้า รอรับความปังวันศุกร์เราปังอีกแน่นอนวันศุกร์อะใส่กรอบเรียบร้อยสวยงามขอบคุณนะคะไม่อยู่องค์สีดำองค์สีดำอนันตทรัพย์ค่ะอนันตทรัพย์ความหมายก็คือ มีทรัพย์ ไม่สิ้นสุดค่ะคำว่าอนันต์คือคำว่าไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ ใครจะบูชาเหรียญปู่188 บาทจะส่งฟรีโอนได้เลยใครจะเข้ากลุ่ม299 บาทนะคะ VIP ตลอดชีพโอนได้เลยรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายนำไปทำบุญทุกบาททุกสตางค์ค่ะเดี๋ยวหนูจะไป ไหว้ปู่อือลือแล้วก็ย่านะคะหนูก็เลยว่าหนูอาจจะไปทำบายสีถวายแล้วก็มอบเงินถวายให้กับทางวัดนะคะในส่วนที่เราทำบุญกันมานะคะ188 บาท มีทั้งสองรุ่นเลยสาธุค่ะ ขอบคุณแล้วทูปู่ครับยินดีด้วยนะคะใครได้ยินดีด้วยนะแล้วมาเจอกันงวดหน้านะเข้ามาดูไลฟ์หนูกันนะคือวันนี้หนูแปลกใจมากปกติแล้วอะเลขมันแตกเนาะคนดูงวดที่แล้ว 2,000 ใช่ป่ะงวดนี้ต้องประมาณสัก 3-4 พันหรือ 5,000 แต่คนดูมันได้แค่ 1,500 1,600 1,500 1,600 อยู่แค่เนี้ยหนูก็เลยคิดในใจแล้วอ่ะสงสัยปู่ให้แค่นี้ถ้าปู่ให้แค่นี้ก็คือแค่นี้เนาะเราก็ไม่ฝืนโอเคปู่ให้แค่นี้หนูก็โอเคค่ะแค่นี้อะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคปู่ให้แค่นี้หนูก็แค่นี้หนูไม่ฝืนหนูก็พูดในไลฟ์ใช่ไหมแม่หนูพูดในไลฟ์ว่า ไม่ว่ากันนะคะถือว่า ไม่มีสร้อยดีๆที่ใส่เลยพี่ชนาภาขอปู่เลยค่ะหนูจะบอกนะมีแม่เขาขายของอยู่ที่วังปู่หนูเนาะเขาก็ไม่ได้มีทองใส่นะแม่เขาก็ขอพรปู่ลูกอยากเอาปู่มาเลี่ยมกรอบห้อยคอขอให้ปู่ช่วยถูกหวยได้เงินซื้อทองซื้อสร้อยใส่ได้ไหมอยากเอาปู่ขึ้นคอ ปู่ก็เมตตานะให้โชคเขาก็ห้อยหนูจะบอกว่าหนูไปเจอคนที่ห้อยองค์ปู่เยอะมากคือเราเดินไปเจอกันเยอะมากหนึ่งอ่ะบางทีหนึ่งไม่ได้ห้อยหนึ่งก็จะพกติดตัวใส่กระเป๋าไว้ตลอดเพราะเวลาหนึ่งไปนอนที่ไหนไปพักที่ไหนตามต่างจังหวัดหนึ่งจะเอาท่านมาไว้ใต้หมอนนะคะหนึ่งรู้สึกอุ่นใจเหมือนท่านน่ะมาคอยดูแลเราเหรียญปู่188 บาททักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะใครจะเข้ากลุ่ม VIP 299 บาท VIP ตลอดชีพทักไลน์ที่ปักหมุดเลยนะคะบัญชีภิรดาธนโชติจินดาบัญชีเดียวเท่านั้นนะแม่บัญชีอื่นมิจฉาชีพ บัญชีอื่นมิจฉาชีพค่ะบ่แม่นน้องค่ะ ปู่กลับมาแล้ว ปู่กลับมาแล้วงวดนี้จึง อาจจะเป็นไปได้ที่ จะกลับมาปัง กับเลขธูปปู่ ในคำว่ารัฐบาลไทย